ป๊าดฝนคือตกคักแท้บาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีบรรยากาศวันฝนตกครับอ้าวมื้อนี้ขออนุญาตเฮ็ดคลิป รถให้พี่น้องเบิ่งนะครับสิไปเบิ่งรถว่าคันไหนเป็นตามัก สิไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้หลังจากที่เมื่อวานนี่เข้าไปสำนักงานหนูพานวิเศษศิลป์นะครับได้ไปรับบทรับบาทรับ ต่างๆนานาเกี่ยวกับทางวงเพิ่นนะครับ กาสิได้เป็นอามาตย์เสนาคือเก่าในอาจารย์หลอยก็ดี <laughs> ฮะ กะผ่านพ้นไปสำหรับเมื่อคืนนี้กะไปซ้อมน้ำเพิ่นจนดึกก็เลยกลับมานอนอยู่เตียนรถหมู่คือเก่านี่แหละนะครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถบัดนี้ นะครับเดี๋ยว เมื่อใดได้เข้าไปซ้อมไปหยังอีกกะสิได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ฝนตกขออนุญาตข้ามมาทางนี้ก่อน แน่ข้ามมาทางนี้ ปึ๊บ ข้ามมาเบิ่งรถก่อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ยสิเบิ่งรุ่นใด มักรุ่นใดมักปิกอัพมักรถเก๋งพี่น้องคลิปนี้สิเอา รถเก๋งหรือปิกอัพดีเนาะคลิปนี้เนาะ นะครับ <coughs> ปิกอัพคันนี้เอาไปแล้วเมื่อนั้นลงแล้ว ลงให้พี่น้องมาแล้วเมื่อนั้น นะครับเดี๋ยวสิเบิ่งรถเก๋ง เดี๋ยวเบิ่งรถปิกอัพดีแต่ว่าฝนตกครับตอนนี้ พอดีตอนของเพิ่นมีลูกค้ามาพอดี นะครับ ให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่งรถทั้งคนก่อน ฝนตกพี่น้อง โอ้พอดีมีลูกค้ามาพอดีเอา เดี๋ยวรอมันก่อน ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งรถพอดีทั้งพุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวจารย์หลอยก็สิเบิ่งทั้งทีละ เนี่ยเลือกเบิ่งรถพี่น้องสิเบิ่งคันใด มักคันใดเลือกเบิ่งเลย โอ้คันนี้คืองามจัง โอ้ฝนตกแห้งว่าหันพี่น้องนะครับเอาเริ่มไหม้บัดนี่ ว่าหันฝนตกแห้ง ลองยางเลาะเบิ่งแล้ว นะครับลูกค้าเพิ่นก็ออกไปแล้วล่ะว่าหันนะครับเพิ่นมาจองคันไหนบุว่าหัน นะครับเพื่อสิมันติดจองละคันหนึ่งว่าหันพี่น้อง แล้วบัดนี้ ให้พี่น้องมาต้องกันครับพี่น้องอย่าเบิ่งคันไหนจังทักมา ในช่องนะครับเด้อจังคอมเมนต์มาก็ได้อยากเบิ่งคันนี้จันร้อยรีวิวให้เบิ่งแน่ มักคันนี้จันร้อยรีวิวให้เบิ่งแน่นะครับบอกผมก็ได้นะครับเด้อ จังทักมาบอก นี่รถในฝันผมเลยเด้นี่ รถในฝันเลยนิสสัน ยังก็เทียน่าบ่ อันนี้รถสองคันในบ่ได้ขาย <laughs> สละ นี่ เทียน่านี่รถในฝันจันลอยเลยตะกี้อยากได้รถรุ่น ปิกอัพก็สิมีอยู่ หนึ่ง สองสามสี่มีอยู่สี่คัน แล้วยางกลับไปเบิ่งทั้งผลก่อน เนี่ยพี่น้องเอาเบิ้งน้ำกัน อันนี้ก็มาด้า นะครับมาด้า เอาไล่นี่แล้วเนาะ อันนี้ฮอนด้าครับ โอ้เดี๋ยวเอากล้องหลังดอกพี่น้องมาจากสิชัดนี่ครับในฮอนด้านี่ อันนี้มาสด้าเด้อ เอาไล่ไม้นะมันสิลืม อันนี้ก็นิสสัน นะครับนิสสัน ขั้นแรกนะก็นิสสันคือกันครับ ส่วนปิกอัพทั้งหลังนะอันนี้4ประตูครับ4ประตู ไล่ไปแต่ละขั้นเนาะ อันนี้4ประตู นะครับเตือพี่น้องสนใจขั้นไหนก็ทักมาโหลด นะครับแคปหน้าจอมาให้จารย์หลอยเบิ้ง นะครับแล้วสิถ่ายคลิปรีวิวให้เบิ้งนะครับอันนี้ไม่ตีเอก นะครับพี่น้องมาขั้นไหนก็เดี๋ยวสิแคปหน้าจอมาเลย หรือก็จัดการ พิมพ์มาเลยครับอยากเบิ้งไม่ตีเอกอยากเบิ้งอัน4ประตูเนี่ยป้ายทะเบียนนี่ นะครับหรือว่าอยากเบิ้งนิสสันขั้นสีดำๆนะครับ หรือว่าอยากเบิ้งไอ้ นะครับเทียน่านะครับเนี่ยทักมาหาอาจารย์หลอยได้เลยนะครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ้งมาด้า2จังเสียนะครับ นี่ก็ฮอนด้านะครับฮอนด้ายังเนาะตัวนี้เนาะ ฮอนด้าซีวิกนะครับเนี่ยซีวิกครับคันนี้ ส่วนข้างหลังก็ยังอยู่2คันนะครับนี่ก็ซีวิกคือกันเนาะคันนี้เนาะ สีบอลเงิน นะครับอันนั้นก็จะเป็น ซาฟิโลโอ้รถที่เสียว่าคนสนใจนั่นตัวนั้นซาฟิโล อันนี้ก็จะเป็น รถครอบครัว นะครับในรถครอบครัว นะครับในรถครอบครัวนะครับนี่ เอาพี่น้องสนใจคันใดก็ทักมาหาอาจารย์หลอยเดี๋ยวสิ รีวิวให้เบิ่งเทละขั้นเทละขั้นนะครับเนี่ย มันมีหลายขั้นเนาะ อันนี้ Honda คันนี้สิเป็นสี บอลทองประมาณนี้ละ อันนี้ก็สีบอลเงินนะครับคันนี้แล้วก็อีซูซุ โอ้ยยังก็ซูซูกินะ ซูซูกิรถอีโก้คาร์ นะครับเนี่ย รถผู้สาวรถผู้บ่าว นะครับเนี่ย ซูซูกิสีขาวนะครับ อีโก้คาร์ซูซูกิคันนี้สวยนะครับ แล้วก็โตโยต้าวีออสบอกคันเนี่ยนะครับสีดำ นะครับวีออสสีดำ นะครับ เนี่ย แล้วก็จะเป็น ไฮลัก D4D นะครับวีโก้เนี่ยปิกอัพคันหนึ่งจอดอยู่พี่ นะครับ D4D ก็จะเอาคันไหนบ้างคัน
ผมมาเบิ่งกันแดง
เต้
แต่ว่าไปขอที่ก่อน
โอ้
ลูกสาวนี่ซื้อให้
คันแดง โอ้คันสุดท้ายพุ่น
กันแดง
โอ้เพิ่นมาจองไว้แต่ว่ากับบ่ท่านได้ตกลงปานใดดอกก็คือเพิ่นมาจองไว้ซื่อมาเบิ่ง
ลูกสาวสิซื้อให้
อันนี้
ไปกันไหน
D4D ใช่แล้วนะเบื้องเรื่องนี่ล่ะถ่ายคลิปแบบรวมๆให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสนใจกันใดมันคอมเมนต์มาจังซี่นะจังสิมารีวิวให้เบิ่งเพราะว่าเฮาก็เลือกคันลงบ่ได้ ก็เลยแบบว่าท่านได้เบิ่ง ให้พี่น้องคอมเมนต์มาซะก่อนว่าอยากเบิ่งคันไหนจังสิรีวิวเป็นคันๆให้เพราะว่ามันหลายคันนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นโอ้ ทุ่มทุนสร้างขนาดเลย <laughs> จมอยู่นี่บ่ได้ในน้องเงินเนาะ
แม่น
จมอยู่นี่บ่เลยเงินทุนเพิ่น
รถทุ่นหมด
พี่น้องเอาเบิ่งกันเอา นะครับโทรมาโหลดเบอร์โทรเพิ่นมาถามเพิ่นได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นแหละพี่น้องจารย์เดเราเป็นคนรับสาย บอกว่าเบิ่งจากช่องจารย์หลอยรถให้คอยแน่ว่าสั่นจัดการเลยพี่น้องโทรมาเลย นะครับนี่ละเอาเป็นรวมๆซะก่อนคลิปนี้ ถ้าเบิ่งพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาจังสิมาไล่เบิ่งทีละขั้นเอา เนี่ย
เอาจากไหนนะคุณ บอกไปยัง
นี่ เอาพี่ครับก็มีขั้นนี้ แล้วก็ขั้นนี้ สองขั้นนี่แหละพี่ครับแล้วก็สองขั้นอีกอยู่พุ่น
สองพัน
นาซีประตู พี่ครับนี่เอาราคาคร่าวๆดีแม็ก
เอาตัวนี้ดีแม็ก ปี2004ราคา158,000 บาท
150,000
ครับ 158,000ตัวยกสูงไฮ
เอา ตัวยกสูง150,000
เป็นเครื่องไดเรก
เครื่องไดเล็ก
แม่นเครื่องตัวนี้ทน เครื่องไรตัวนี้นิยมเล่นตัวนี้มันซ่อมง่าย
โน
เครื่องไดเรกเครื่องที่อาร์ว่ายังไง
เครื่องอันแบบรุ่นนะเนาะ
แม่นเครื่อง
เครื่องที่บาเครื่องไดเล็ก
แต่ว่าเปลี่ยนโฉมมาเป็นดีแม็กตัวนี้
โฉมใหม่สูงตัวสูง150,000นะพี่น้อง150,000กว่าๆ150,000นิดๆนะครับนี่เด้อ นั่นละกันสนใจก็ทักมาเลยนี่ขั้นนั้นเด้เท่าไรแสนเท่าไรขั้นนั้น
ถ้ามี168,000
160,000ครับวีโก้
วีโก้ปี2006
ปี2006
ตัวอีมือเดียวไปแดงเลยครับนี่
โอ้รถป้ายแดงเลย
มือเดียวเลย
บ่มีเจ้าของ
บอเจ้าของเดียว
บ่มีเจ้าของซ่อน
ครับเจ้าของเดียว
อันนี้เจ้าของเดียวซื้อมาโตนห้างมาเลยป้ายแดง
เครื่อง 2005ครับ
เครื่อง 2,500เราขายอยู่ที่160,000นิดๆ
เครื่อง2005 ครับ
วีโก้ปี
วีโก้ปี2006
2006รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของผู้เดียวเลยเพิ่นมาขายให้คันผู้ใดซื้อไปก็เป็นมือสองของเจ้าเลย
แม่น มือสอง
เอาได้พี่น้องเด้อโทรมาถามเพิ่นก็ได้นะครับสองคันนี่อันนี้บอกราคาสองคันสู้นะบ่ท่านว่าดอกให้พี่น้องเพิ่นทักมาก่อนจังสิไปไล่ทีละคัน ส่วนสีแดงเนี่ยว่าหันลูกค้าสนใจแห้ง สีแดงแลนลิกเนี่ย
อันนี้138,000
130,000
138,000 บาท ปี2008
138,000 บาทรถปี 2008เกียร์ออโต้นะครับรถสีแดงจึงคืงเลยพี่น้องสำหรับผู้ใดว่าจะถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อนต้องรุ่นนี้ขั้นนี้ครับยาริส
เกียร์ออโต้ ได้อย่างนี้
นะครับโตโยต้ายาริส โอ้ สะพอเขาเจ้ามาวนอยู่สองรอบสามรอบเขาเจ้ามัก
ภายในสะอาดดีเรามักภายใน
เนาะ เโอ้ยมันก็แม่นแล้วมันยังใหม่ๆอยู่แหม พูดน่ะพี่น้องเอ้ย130,000ยังใหม่ๆอยู่แหมรถ130,000พี่น้องมึงติล่ะ ซ้ำซื้อมอเตอร์ไซค์อันอิหยังก็มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆน่ะแหมที่เขาขี่กัน
ซุ่มยังอ่ะ
ซุ่มบิ๊กไบค์ซุ่มหยังอะนะ
ซุ่มพี่ซีแสนกว่าบาท โอ้สองแสนกว่าอยู่
ซ้ำซื้อมอเตอร์ไซค์ ฮะ
แสนกว่าเลย
บ่ได้บ่ได้คันใหญ่ๆคันอัน500ซีซีขึ้นบ่ได้เด้
แม่น
แต่ว่าคันนี้130,000พี่น้องเครื่องเท่าไหร่ก็ท่าน
เครื่อง1,500
เครื่อง1,500ประหยัดน้ำมันอีก
ประหยัดน้ำมัน
บางทีล่ะพี่น้องเว้ย แม่นข่อยก็เอานี่แล้วเอาแล้วมอเตอร์ไซค์ตากฝนตากแดด รุ่นนี้สบายเลยใส่เครื่องใส่ของไปหันมานี่ได้130,000พี่น้องคันนี่ สีแดงยาริส โทรมาเด้อพี่น้องเด้อคันสนใจโทรมาเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจารย์เอเราสิรับสายบอกว่ามาจากช่องจารย์หลอยว่าซั่น มาจากช่องหลอยชาแนลเพิ่นสิลดให้เป็นพิเศษเนี่ย นะครับเพิ่นรับสายตลอด24พี่น้องโทรมาหาเพิ่นเลย130,000แต่ว่าวังหันมีลูกค้ามาเบิ่งแล้วล่ะเพิ่นคือจังตัดสินใจสิเอาแน่บ่เอาแน่ในล่ะวังหันเพิ่นถาเงินอยู่นะครับ เอาโอเคคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องสนอกสนใจจังทักทายมาอยากให้รีวิวคันไหนบอกมาเลย วีโก้160,000นิดๆนะครับ160,000นิดๆแล้วก็ ไอ้ยังก่อนตัวนี้คือเขาจะเอาเอิ้น
ดีแม็ก
ดีแม็ก ตัวสูง
ตัวไฮแลนเดอร์ยกสูงโรงงาน
ปี
2004
2004อันนี้ 2006อันนี้2004นะครับอันนี้150,000นิดๆ
2006
ตัวยกสูง
ครับ
โอเค นะครับนี่ล่ะพี่น้องมีประมาณนี่ล่ะหรือว่าอยากเบิ่งคันใด คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาหาอาจารย์หลอยเด้อเดี๋ยวสิมาไล่เบิ่งแต่ละคัน นะครับมารีวิวให้เบิ่งแต่ละคันมันจะง่ายนะครับตอนนี้ก็บ่ทันฮู้ว่าพี่น้องถูกใจคันใดนะครับก็เลยอธิบายสู่ฟัง2คัน3คันนี่ก่อนอ้าวโอเคครับพี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยสวัสดีครับ